ตัวของ mesh อีกชั้นหนึ่งอ่ะก็จะมี mesh สองชั้นอ่ะเราก็จะเห็น mesh สีม่วง อ่ะแล้วก็ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ ที ที Basketball Shoe Review อีกแล้วนะครับอ่าวันนี้ก็จะมาพบกับ Signature รุ่นที่ หก ของ Don หรือว่า Donovan Mitchell นะครับอ่าแต่ก่อนที่เราจะมารับชม Performance เนี่ย เราก็จะมาให้ความรู้เกร็ดเล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับ Donovan Mitchell กันก่อนนะครับอ่าซึ่ง Donovan Mitchell นะครับเป็น ผู้เล่นที่ถูก draft มาใน อันดับที่ สิบสาม เนาะที่เป็นยูทาห์แจ๊สอ่ะแล้วก็ได้เซ็นสัญญากับ Adidas ในปี สองพันสิบห้า ซึ่งก่อนที่จะ ได้ Signature Shoe เนี่ยเขาได้ใส่รองเท้า Adidas ปกติมาก่อน แบบพวก Ultra Light Boost อะไรประมาณนี้ หรือว่า Explosive มาก่อน แล้วก็หลังจากปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด เนาะอ่ะเขาได้ใส่ Don Issue หนึ่ง เนาะหรือว่า Donovan Mitchell Number หนึ่ง หลังจากนั้นก็ใส่มาเรื่อยๆ สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งซีซั่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ หก ละอ่ะซึ่ง Don Issue Number หก เนาะก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ โดยที่ performance เนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันเนาะว่า มันเป็นยังไงอ่ะโดยที่ในเพจ ที ที Basketball Shoe เนี่ยอ่ะเราสามารถสอบถามได้เนาะว่ารองเท้าบาสรุ่นเนี้ยราคาเท่าไหร่อะไรยังไงอ่ะถามผมได้เลย performance เป็นยังไง ใส่อะไรได้บ้างเนาะอ่ะผมก็ยินดีที่จะตอบทุกคนไม่ต้องมาถามว่าซื้ออะไรยังไงอย่างนี้ก็ได้เนาะอ่ะมาถามแบบเกร็ดเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆอ่ะผมก็ตอบให้ อ่ะไม่จำเป็นต้องมาถามว่าซื้อเท่าไหร่อะไรยังไงก็ได้เนาะถือว่าเป็น service เล็กๆน้อยๆเนาะที่ผมตอบได้ เพราะว่า ผมขายด้วยแล้วก็รีวิวด้วยอ่ะทำให้ผมมีความรู้เล็กๆน้อยๆที่พอจะตอบ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้อยู่ โดยที่ตัวของรองเท้าเนี่ยเราจะใส่รีวิวนิดนึงเนาะแล้วก็ปล่อยต่อมือสองอ่ะสามารถซื้อต่อผมได้เนาะในไซส์ สิบสอง ยู เอส อ่ะเดี๋ยวผมจะอัปเดตรองเท้าที่มีเรื่อยๆในเพจเนาะเป็นมือสอง ส่วนมือหนึ่งเนี่ยก็ผมก็แปะราคาไว้หน้าเพจตลอดเนาะอาจจะมีอัปเดตเรื่อยๆ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่ เพราะว่ารีวิวยังไม่ได้ลงเนาะ เราก็จะลงอัปเดตราคาพร้อมกับรีวิวอ่าเพื่อเพื่อทุกคนจะได้ตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นเนาะโดย performance ของ Don Issue หก เนี่ยจะเป็นยังไง มารับชมได้เลยครับ โอเคครับ ในส่วนแรกของการรีวิวนะครับ ก็จะเป็นส่วนของ traction ของรองเท้าคู่นี้นะครับ ซึ่ง traction ของเราเท้าคู่นี้ครับ ก็จะเป็นลายวงกลมอ่า น่าจะสามวงอ่า โดยที่ลายวงกลมเนี่ยมีความหนึบมากๆเนาะถ้าเรา หมุน เท้าเป็นวงกลม แต่ถ้าเราเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอาจจะมีการหนึบนิดนึงเนาะแต่ว่าดีไซน์ตัวนี้มันทำมาแบบกึ่งๆเนาะเป็นแบบ วงกลมแบบด้านหน้ากับวงกลมแบบตรงกลางแบบนี้อ่ะ ซึ่งความหนึบเนี่ยก็จะ ได้เกือบทุก movement เลยอ่ะแต่หลักๆก็คือหมุนเป็นวงกลมเนาะจะมีความหนึบค่อนข้างโอเคเลยอ่ะโดยที่ ตัวของ traction เนี่ยได้ทั้ง indoor แล้วก็ outdoor เลยเนาะซึ่ง damage เนี่ยไม่ค่อยมีเลยอ่ะสำหรับ outdoor ถือว่าเป็นรองเท้าที่มี traction ที่หนึบถึกทนที่สุดอ่ะในของ Adidas แล้วเนาะที่ผมเคยใส่มา แล้วก็ตัวของความหนึบเนี่ยผมให้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนที่จะใส่เนาะถือว่ารองเท้าเนี่ยเป็น top tier สำหรับ traction เลยอ่ะโดยที่คะแนนของ traction ของรองเท้าคู่นี้ผมให้อยู่ที่ ห้าเต็มห้า ครับผม ในส่วนถัดไปนะครับก็จะเป็นส่วนของระบบรองรับแรงกระแทกของรองเท้าคู่นี้นะครับ ซึ่งระบบรองรับแรงกระแทกของรองเท้าคู่นี้นะครับก็จะเป็นอ่า full length Lightstrike เนาะ แล้วก็มี Lightstrike Pro อยู่ประมาณนี้อ่า เหมือนกับ Zoom Unit ตัวของ Zoom Freak ห้าเนาะก็คล้ายๆกัน ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันเลย ก็คือจะเด้ง แถวแถว Lightstrike Pro แต่จะนุ่มๆตรง Full Length Lightstrike ถือว่าเป็นการดีไซน์ออกมาได้ดี Feel Court ถือว่าใช้ได้ อ่ะเหมาะสำหรับการ์ดที่ค่อนข้างที่จะเร็ว shifty อะไรประมาณนี้เนาะเหมาะสำหรับพวกตัวเล็กมากกว่า ถ้าเป็นตัวใหญ่ก็จะเห็นโฟมยับยับเยอะๆแบบของผมเนาะ ก็จะแรงกดก็จะเยอะ โดยที่ตัวของ cushion เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย โดยที่ Lightstrike Pro เนี่ยมันทำหน้าที่ได้ดีของมันอยู่ละ คล้ายๆกับ Zoom Unit ของ Sabina หนึ่ง แล้วก็ Zoom Freak ห้า เลย อ่าโดยที่ cushion ของเท้าคู่นี้ผมให้อยู่ที่ สี่เต็มห้าครับผม ในส่วนถัดไปนะครับก็จะเป็นส่วนของ looking แล้วก็ material นะครับอ่ะเรามาดูข้างเท้าด้านนอกเลย หน้าเท้าครับ หน้าเท้าด้านใน แล้วก็ส้นเท้าครับอ่า ซึ่งตัวของ Don Issue Number หก เนาะ ตัวของ Material เนี่ยก็จะเป็นตัว Engineer Mesh ทั้งหมดเลย ที่ครอบด้วยตัวของ Mesh อีกชั้นหนึ่งอ่ะก็จะมี Mesh สองชั้น อ่ะเราก็จะเห็น Mesh สีม่วง อ่ะแล้วก็ข้างในเป็นสีชมพู ซ้อนกันสองชั้น โดยมีรูทั้งหมดเลยอ่ะ แล้วก็มี pull tab สีดำสามอัน เป็นตัวรัดดีๆนี่เองอ่ะเดี๋ยวจะพูดในส่วนของล็อกดาวน์แล้วก็ sizing เนาะแต่ตัวของ Material เนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็มีตัวของ ตรงในส่วนล็อกดาวน์เนาะ จะเปลี่ยนเป็นตัวพลาสติก ซึ่งเพื่อสร้าง containment ให้กับรองเท้าถึงจะต้องมีพลาสติก ตรงข้างหน้าเนาะ run ไปจนถึง ส้นเท้าเลยอ่า โดย looking แล้วก็ material เนี่ยผมให้อยู่ที่ สี่เต็มห้าครับผม ในส่วนสุดท้ายของการรีวิวนะครับก็จะเป็นส่วนของ lockdown and sizing เนาะ ในส่วนของ lockdown ก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะ ก็จะมีอย่างที่ผมบอกก็คือ pull tab ตรงนี้ สาม อันก็จะ run อยู่ตรงนี้เนาะทำให้ รองเท้าเนี่ยโอบรัดกลางเท้าได้ดียิ่งขึ้น แต่ตัวของ shank plate เองก็ทำหน้าที่ containment กลางเท้าเหมือนกัน ทำให้การเบรกซ้ายขวาเนี่ยไม่มีการหลุดออกจาก footbed เลย ถือว่าเป็นรองเท้าที่ เหมาะสำหรับการเคลื่อนที่ด้านข้าง มากๆเลยอ่า และในส่วนของ heel counter เนาะถือว่าแข็งแรงทนทานดี แถมมี heel pad มาให้ ตรงนี้ด้วย อ่า แล้วก็ตัวของ torsion ก็จะเป็น shank plate ตรงนี้ที่ผมบอก แล้วมันสามารถ ป้องกันอาการเคลื่อนกลางเท้าได้ดี อ่าแล้วก็ป้องกันอาการบิดของรองเท้าได้ดี อ่าแต่ในส่วนของ sizing เนาะ อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเนาะเนื่องจากตัวของ sizing เนี่ย Adidas เนี่ยจะต้องลดมาครึ่งเบอร์จาก Nike จาก สิบสอง เป็น สิบเอ็ด ครึ่ง จาก สิบเอ็ด ครึ่งเป็น สิบเอ็ด อย่างนี้เนาะ แต่ในตัวของ Don Issue Number หก เนี่ย ระวังเนาะเรื่องการที่ผูกเชือกรูบนไม่แน่น รูตรงนี้เนาะ แล้วส้นเท้ามันจะยก เนื่องจากตัวของ heel pad เนาะ มันมีแค่ข้างๆ มันไม่ได้มีโฟมบุตรงนี้ อ่าซึ่งทำให้ตรงเอ็นร้อยหวายเนี่ยมันไม่แน่น อ่าพอเอ็นตรงเอ็นร้อยหวายมันไม่แน่นเนี่ย มันจะทำให้ส้นเท้าเนี่ยมีอาการยกขึ้นยกลง ถ้าเราผูกเชือกรูสุดท้ายไม่แน่น อือฮึเราก็ต้องเช็คดูดีๆเนาะว่าเชือกรูสุดท้ายของเราเนี่ยแน่นพอสมควรหรือยัง อ่าถ้ายังไม่แน่นแสดงว่าจะเกิด ส้นยกแน่นอน แต่ถ้าแน่นปุ๊บก็ถือเป็นรองเท้าที่ติดเท้าไปเลย แบบใส่สนุกใส่มันมากๆเนาะ แต่อาจจะแก้ปัญหาเนาะจากการใส่ถุงเท้าหนาก็ได้อะผมลองมาละ ก็คืออาการส้นยกเนี่ยมันจะช่วยได้นิดหน่อยสำหรับถุงเท้าหนาเนาะเนื่องจากเรารัดรูบนแน่นกลางๆ ไม่ได้แน่นมาก แล้วก็ใส่ถุงถุงเท้าหนาหน่อยๆ ถุงเท้าหนามันจะไป เสียดสีกับตรงนี้เนาะทำให้เกิดอาการส้นไม่ยกเกิดขึ้น อ่าโดย Lockdown and Sizing เนี่ยผมให้อยู่ที่ สี่เต็มห้าครับผมมาในส่วนสรุปของรองเท้าคู่นี้นะครับ traction ถือว่าไม่มีปัญหาเลยผมให้เต็มอยู่ละ เพราะว่ามันหนึบมากๆ มัน แบบ ซ้ายขวาได้ดีเนาะ ในส่วนของ cushion เหมาะสำหรับการ์ดตัวเล็ก การ์ดเร็ว การ์ดคล่อง เคลื่อนที่ซ้ายขวา แต่ big man อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ อ่า เพราะว่าผมลองมาละมันรู้สึกแบบถ้าเรากระโดดเยอะๆ คนน้ำหนักร้อยบวกไม่ค่อยไหว แต่ว่าถ้าคนน้ำหนักประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ ผมว่าโอเคอยู่ เพราะว่า เอ็น บี เอ ก็หนักประมาณนี้เนาะอ่าผมก็ว่าได้อยู่นะครับสำหรับคนที่น้ำหนักประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ แต่ถ้าให้เลยร้อยไปไม่แนะนำ และในส่วนของ looking แล้วก็ material นี่ก็คือดี ถือว่าเป็นดีไซน์ที่ดี มีความพรีเมียมตามราคาเนาะ ไม่ได้แย่ แล้วก็ในส่วนของล็อกดาวน์กับ sizing ล็อกดาวน์เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีเลย ผมชอบ แต่ว่าตัวของเชือกรูสุดท้ายเนาะเราต้องผูกให้แน่น ถึงจะส้นไม่ยกเนาะแล้วก็ในส่วนของ sizing ก็ลดมาครึ่งเบอร์ หรือว่าแก้ปัญหาส้นยกด้วยการใส่รองเท้าเอ้ยถุงเท้าหนาเพื่อให้มีแรงเสียดสีกับตัวของ heel pad เนาะที่ heel pad ไม่มีบุโฟม ตรงเอ็นร้อยหวายแต่บุโฟมด้านข้างแทน แล้วก็ราคาของรองเท้าคู่นี้เนาะอยู่ที่ประมาณ สามพันเก้าร้อย บาทเนาะสามารถสั่งซื้อได้ตรงนี้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนี้เพื่อด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำรีวิวรองเท้าบาสดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ